สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ บายครูมนกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่อง การปฏิสนธิของพืชดอก ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทบทวนเรื่องเดิม เรื่องส่วนต่างๆของพืชดอก ซึ่งประกอบไปด้วยเกสรเพศเมีย ซึ่งเกสรเพศเมียเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย เกสรเพศผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ กลีบดอกเป็นส่วนที่มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสร ขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ จะประกอบไปด้วย เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบดอก กลีบเลี้ยงค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอก ซึ่งภาพนี้เป็นภาพเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกจะมีทั้งหมด สามขั้น นะคะ ขั้นที่หนึ่ง ละอองเรณูจะปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งละอองเรณู จะอยู่ในอับละอองเรณูนะคะ เมื่ออับละอองเรณูแก่ก็เกิดการแตกและปลิวนะคะ ไปหล่นบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ ซึ่งจะสู่เข้าขั้นที่สองนะคะ ละอองเรณูเมื่อหล่นบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ ละอองเรณูจะงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมีย และเข้าสู่ขั้นที่สาม ละอองเรณูงอกเป็นหลอดยาว เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ จะเกิดการปฏิสนธิขึ้นค่ะ ขั้นตอนหลังจากการปฏิสนธิของพืชดอก รังไข่จะเจริญกลายเป็นผล ผนังรังไข่จะเจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ ออวุลจะเจริญเป็นเมล็ด ภายในเมล็ดจะเก็บต้นอ่อน และจะเก็บสะสมอาหารไว้ภายใน เพื่อเกิดไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบ เรื่องการปฏิสนธิของพืชดอก ให้นักเรียนเข้าไปในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ซึ่งคุณครูจะส่งลิงก์ไปที่บ้านป สอง ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ เมื่อทำแบบทดสอบแล้วไม่ต้องแคปหน้าจอส่งให้คุณครู เพราะคะแนนของนักเรียนที่ทำไว้จะขึ้นที่คอมพิวเตอร์ของครูโดยอัตโนมัติค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ